สวัสดีครับ คลิปนี้ครูจะแนะนำวิธีการเขียนคำคล้องจอง คำสระโอะลดรูป คือคำที่ใช้สระโอะเมื่อมีตัวสะกดต่อท้ายคำ สระโอะจะลดรูปหมดไป เหลือไว้เพียงพยัญชนะต้นกับตัวสะกด เพื่อให้เกิดความแม่นยำในการอ่านออกเขียนได้ นักเรียนควรฝึกคัดและอ่านสะกดคำไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มต้นการทำงานด้วยการเขียนวันที่ วันนี้วันที่ 6 เดือนมกราคมครูใช้อักษรย่อ มม้าจุด คอควายจุด ปีพ.ศ. 2565 จากนั้นขึ้นบรรทัดใหม่เขียนหัวข้อกลางหน้ากระดาษว่า สระโอะลดรูป สระโอะลดรูป ต่อไปเป็นการทบทวนรูปสระ โดยแบ่งออกเป็น2กลุ่มคือ สระเสียงสั้น กับสระเสียงยาว สระเอะ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ เอะ เอ แอะ แอ โอ โอ อ อ ต่อไปเป็นการฝึกคัดและอ่านคำคล้องจอง ข้อ 1 ปออาปาไม้เอกป่า ดอโองอดง ป่าดง สอโองอสง คอรออามอคราม สงคราม ป่าดง สงคราม ข้อ 2 หออางอหาง กอโอนอกล ไม้โทก้น หางก้น คอโอนอคน ไม้โทค้น หออาหา ค้นหา หางก้น ค้นหา ข้อ 3 หออยหอย ขอโอมอขม หอยขม ดอโอมอดม กอรออินอกลิ่น ไม้เอกกลิ่น ดมกลิ่น หอยขม ดมกลิ่น ข้อ 4 ปออีนอปีน ตอโอกอตก ปีนตก ฟอโอกอฟก ชออำชำ ไม้โทช้ำ ฟกช้ำ ปีนตก ฟกช้ำ ข้อที่ 5 ยอโอกอยก ซอโอดอซด ยกซด สอโอดอสด ชออือนอชืน ไม้เอกชื่น สดชื่น ยกซด สดชื่น ข้อที่ 6 ปรอะประ สอโอบอศบ ประสบ ปรโอบอปรบ มออือมือ ปรบมือ ประสบ ปรบมือ เสร็จแล้วครับ สวัสดีครับ